สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แม่ๆในกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งทุกๆท่านที่สะดวกมาร่วมส่งกำลังใจให้กับลูกชายแห่งชาติพร้อมเติมพลังใจให้กับตัวเองในการขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ของลูกชายแห่งชาติน้องมีคิวขึ้นเวทีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานเทศกาลเที่ยวงานวัด Temple Fair Party Disco ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระรามสาม ณ ลานริมน้ำชั้นสอง ฟันวิลเลจ เวลาขึ้นเวที สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆทุกๆท่านไปเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองพร้อมส่งกำลังใจให้กับลูกชายแห่งชาติกันเยอะๆนะครับปิดท้ายด้วยความน่ารักของลูกชายเมื่อพบกับสาวสวนแตงในงานล่าสุดที่กาญจนบุรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มคนรักน้องไรอัลด้วยนะครับ
สาวสวนแตงเหรอฮะ สาวสวนแตงมา มากี่คนสาวสวนแตงมากี่คน นะนี่ด้วยนี่ด้วยสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทางทั่วกรุง เพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่งภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ รอกันเลยมากำลังเดินมาเดินมาแล้วสาวสวน ศักดิ์ศรีข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกริกไกร เสียงหนังสือพิมพ์แมวมองไม้ต้องเจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่สู่กลิ่นไอของความลาวัน ข่าวสังคมเขาชมไม่สางวิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟังทั้งวัน กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงและเรารักมันเฝ้าคอยวันให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งสุพรรณที่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์ไม่แต่ร่มใบ พื้นดินแลนแห้งไรแต่หวนคนมองไม่โปรดไปเป็นขวัญใจ กลับสู่ไรนะสาวสวนแตง ขอบคุณ ครับแม่ ขอบคุณครับเอาเวทีใจด้วย นิดหนึ่งช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน ที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำอย่าไปรักเขา ทั้งที่เรานั้นคนต้อยต่ำเป็นชาวนาหน้าตากรานดำจึงทำไม่มีความหมายขอบคุณครับ โบ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ช่วยดิ อ่า
สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตคุณแม่ปัญจรีและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบัคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับไม้แซงกาด้วยนะครับ
แม่ อยากร้องสาวสวนแตงสักร้อยรอบ จ๋า จับมือหน่อย มากับสาวสุพรรณเมื่อกี้ มาด้วยกันหรือเปล่า มาด้วยกันหรือเปล่า มาด้วยกันเหรอจ๊ะ ขอบคุณคร บ ครับผมกลับมาแล้วฮะ กลับมาอยู่การแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ